ย้อนรอยเรื่องเล่า เรื่องมาทั้งร่าง เรื่องราวความรักของหนุ่มสาวที่ตัดสินใจร่วมหอลงโรงอยู่กินฉันสามีภรรยาด้วยกัน จนกระทั่งชายหนุ่มได้มอบแหวนแทนใจที่เป็นเสมือนตัวแทนความรักไว้ให้แก่หญิงสาว แหวนวงนี้ได้กลายมาเป็นของรักของหวงที่เธอสวมใส่ตลอดเวลา เธอรักและหวงแหนแหวนวงนี้มาก มากขนาดที่ความตายไม่อาจกั้น จนเป็นเหตุที่มาของเรื่องมาทั้งร่าง อาจจะฟังดูเวอร์วังเกินจริงที่ศพลุกขึ้นมาได้ หรือ move on ออกจากหลุม หรือโลงศพไปอยู่ที่อื่น แต่เชื่อว่าหลายๆท่านคงเคยได้ยินมาบ้างแล้ว อย่างเช่นเรื่องของคุณเป้เฮ้ย ในเรื่องมาทั้งร่าง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความสยองที่ศพลุกขึ้นมาจากหลุม เพื่อมาชำระความ หรือทวงความยุติธรรมให้กับตนเอง เรื่องเล่าต่างๆ คงได้แต่ปล่อยให้เป็นเรื่องลี้ลับต่อไป แต่เรื่องจริงที่ทีมงานนำมาเสนอวันนี้ คือศพเดินได้ที่มีอยู่จริงในโลกมนุษย์ โลกใบนี้กับพิธีกรรมปลุกศพเดินได้ในประเทศอินโดนีเซีย พิธีกรรมปลุกศพเดินได้นี้เป็นของหมู่บ้านทานาโทราจาและหมู่บ้านมามาซา ซึ่งเป็นหมู่บ้านชนบทห่างไกลในประเทศอินโดนีเซีย เมื่อมีการตายเกิดขึ้น ชาวบ้านที่นี่จะมีการทำพิธีกรรมสุดลี้ลับ ปลุกศพเดินได้ คือปลุกศพให้ลุกขึ้นมา เดินกลับบ้านเอง ด้วยความเชื่อที่ว่าศพต้องเดินกลับบ้าน เพื่อรับการฝังในบ้านเกิดของตนเอง ในสภาพที่เหมือนกับมีลมหายใจทุกอย่าง เพื่อได้พบญาติพี่น้องอีกครั้ง ในกรณีที่มีคนเสียชีวิตในที่ที่ห่างไกลบ้านมาก จะมีการฝังศพเอาไว้ก่อน เมื่อผ่านไปอีกหลายปี ก็จะมีการขุดศพขึ้นมา แต่งองค์ทรงเครื่อง คล้ายกับชุบชีวิตศพ จากนั้นก็จะมีการทำพิธีปลุกศพขึ้นมา ให้ค่อยๆเดินกลับบ้าน อย่างช้าๆ ไม่มีการคลุมใบหน้าศพ ไม่ว่าสภาพศพจะเป็นแบบไหน เสียชีวิตที่ไหน หรือห่างไกลบ้านเท่าไหร่ ก็จะต้องมีการทำพิธี พาศพเดินกลับบ้าน มีความเชื่อกันว่า ใครก็ตามที่อุ้มศพขึ้นมาโดยตรง จะทำให้คนคนนั้นล้มป่วย อย่างไม่ทราบสาเหตุระหว่างทาง และไม่สามารถแห่ศพกลับบ้านได้ต่อไป ระหว่างทำพิธีพาศพเดินกลับบ้าน บรรดาญาติพี่น้อง และผู้นำในการทำพิธีที่กำลังพาศพกลับบ้าน จะคอยเตือนผู้คนที่เดินสวนไปสวนมาระหว่างทาง ว่าห้ามให้พวกเขาพูดกับศพเด็ดขาด แต่ส่วนใหญ่แล้ว ผู้คนที่ทำพิธีพาศพเดินกลับบ้าน จะเลือกทางเดินที่เงียบ ปราศจากผู้คนที่สุด เป็นเส้นทางให้ศพได้เดินกลับบ้าน พิธีกรรมปลุกศพเดินได้ นอกจากทำกับคนแล้ว ที่นี่ยังใช้พิธีกรรมเพื่อทำกับสัตว์ที่ตายแล้วอีกด้วย อย่างเช่น เมื่อควายของชาวบ้านคนใดได้ถูกนำไปทำพิธีบูชายัญ ด้วยการฆ่าปาดคอควายทั้งยืน ควายตัวนั้นจะถูกประคองกลับบ้าน ในสภาพคอขาดนานกว่า สิบ นาที แม้จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพิธีกรรมนี้ว่าสามารถปลุกศพให้ลุกขึ้นมาเดินเองได้ โดยอาศัยญาติช่วยประคองให้ศพเดินเองเท่านั้น แต่ก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะเชื่อ เพราะยังไม่มีคนนอกพิสูจน์ ขณะที่คนส่วนใหญ่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ศพอาจจะไม่ได้เดินกลับบ้านเองได้ แต่เป็นเพราะญาติคอยประคองศพให้เคลื่อนที่ไปในท่ายืนนั่นเอง